เคยไหม เจอคนบางคนแค่แป๊บเดียว แต่รู้สึกชอบเขาทันที ทั้งที่ยังไม่รู้จักกันดี มันเป็นเรื่องของจิตวิทยา มีเทคนิคบางอย่างที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี และอยากเข้าใกล้ โดยที่เราแทบไม่ต้องพยายามมาก เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด การให้ความสนใจอย่างแท้จริง คนเราชอบคนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีค่า เวลาคุยกับใครลองมองตา พยักหน้าตามจังหวะที่เขาพูด ใส่ใจสิ่งที่เขาเล่า ฟังให้ลึก ไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อจะพูดต่อ แต่ฟังเพื่อเข้าใจ เวลามีใครรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา เขาจะรู้สึกเชื่อมโยงกับเราโดยไม่รู้ตัว แต่แค่ฟังยังไม่พอ สิ่งที่ทรงพลังกว่าคือ การสะท้อนความรู้สึก ถ้ามีใครบอกว่าวันนี้เหนื่อยจัง แทนที่จะบอกว่าสู้ๆนะ ลองพูดว่าดูเหมือนว่าวันนี้จะหนักสำหรับเธอมากเลยนะ แค่ประโยคเดียว แต่กลับทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจจริงๆ เพราะการสะท้อนความรู้สึกทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้โดดเดี่ยว อีกสิ่งที่สำคัญ คือความสามารถในการทำให้คนรู้สึกพิเศษ เคยสังเกตไหม คนที่เราอยากอยู่ใกล้ มักเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง ไม่ใช่แค่การชมเชยธรรมดา แต่เป็นการสังเกตจุดเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม บางครั้งแค่บอกว่า ฉันชอบวิธีที่เธออธิบายเรื่องนี้นะเข้าใจง่ายมาก หรือเวลาเธอพูด ฉันรู้สึกว่ามันมีพลัง คำพูดเหล่านี้มีอิทธิพลมาก เพราะมันทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีค่า และสิ่งสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุด คือการเป็นตัวของตัวเอง แต่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะคนเราสัมผัสได้ ว่าใครจริงใจและใครเสแสร้ง เมื่อเรารู้สึกดีในแบบที่เราเป็น เราจะเปล่งประกายออกมาโดยธรรมชาติ และดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาเอง แต่รู้ไหม แม้จะใช้เทคนิคทั้งหมดที่ว่ามา แต่ถ้าเราทำมันผิดวิธี ก็อาจจะให้ผลตรงกันข้าม บางคนตั้งใจฟังแต่กลับทำให้คนอื่นอึดอัด บางคนพยายามทำให้คนรู้สึกพิเศษ แต่กลับดูเหมือนเสแสร้ง ปัญหาอยู่ที่จังหวะและความจริงใจ การให้ความสนใจไม่ใช่การจ้องตาจนอีกฝ่ายรู้สึกแปลก แต่เป็นการสบตาในแบบที่รู้สึกเป็นธรรมชาติ การฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่พยักหน้าหรือพูดว่าอืมอืมแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรากำลังรับรู้จริงๆ อาจจะเป็นการตั้งคำถามต่อ หรือสะท้อนบางอย่างที่เขาพูด เพื่อให้เขารู้ว่าเราเข้าใจ ส่วนการทำให้คนรู้สึกพิเศษ ไม่ใช่การชมแบบไร้เหตุผล แต่เป็นการพูดในสิ่งที่เขาอาจไม่เคยสังเกตในตัวเอง คนเราชอบฟังคำชมที่เจาะจง เพราะมันทำให้รู้สึกว่ามีคนเห็นคุณค่าในแบบที่เขาเป็นจริงๆ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ทรงพลังมาก และหลายคนมองข้าม คือการไม่พยายามมากเกินไป บางครั้งคนเราพยายามทำให้คนชอบ จนกลายเป็นการเอาใจมากเกินไป มันดูเหมือนเรากำลังต้องการการยอมรับ ซึ่งทำให้เสน่ห์ลดลงทันที แทนที่จะทำให้คนรู้สึกดี กลับทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังพยายามสร้างภาพ ความลับของคนที่มีเสน่ห์ คือเขารู้คุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องเรียกร้องความสนใจจากใคร เขาแค่เป็นตัวเอง และให้ความสำคัญกับคนอื่นอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่ดึงดูดใจจริงๆ ไม่ใช่คนที่ทำให้ตัวเองดูน่าสนใจ แต่เป็นคนที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี เมื่ออยู่ใกล้เขา แล้วทำไมบางคนถึงมีเสน่ห์ตั้งแต่แรกพบ ทั้งที่ไม่ได้หน้าตาดีหรือมีอะไรพิเศษ ความลับคือพวกเขารู้วิธีใช้พลังของบรรยากาศ คนที่ทำให้คนอื่นชอบทันที ไม่ได้เน้นที่ตัวเอง แต่เน้นที่บรรยากาศรอบตัว พวกเขาทำให้คนที่อยู่ด้วยรู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ และรู้สึกว่าเป็นตัวเองได้ เคยไหม อยู่กับบางคนแล้วรู้สึกเครียด เหมือนต้องระวังคำพูด ต้องทำตัวให้ดูดีตลอดเวลา แต่พออยู่กับบางคน กลับรู้สึกว่าเราสามารถเป็นตัวเองได้ หัวเราะออกมาแบบไม่ต้องคิดมาก นั่นแหละคือสิ่งที่คนมีเสน่ห์ทำได้ พวกเขาไม่ได้ทำให้ตัวเองดูดี แต่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี พวกเขาไม่ตัดสิน ไม่รีบให้คำแนะนำทันที แต่ฟังด้วยความเข้าใจ เวลาคุยกันพวกเขาจะไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกต่ำต้อย แต่ทำให้รู้สึกว่ามีคุณค่า อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้าม คือพลังของรอยยิ้ม รอยยิ้มที่มาจากความรู้สึกดีจริงๆ ไม่ใช่แค่ยิ้มตามมารยาท มันส่งพลังบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย คนที่ยิ้มอย่างจริงใจ มักจะได้รับความไว้ใจได้เร็วกว่าคนที่ทำหน้าเรียบเฉย และที่สำคัญที่สุด คือความสงบภายใน คนที่มีเสน่ห์จริงๆ ไม่ใช่คนที่พยายามแสดงว่าตัวเองเก่ง แต่เป็นคนที่มีพลังสงบ คนที่ไม่ต้องพยายามทำให้ใครประทับใจ แต่กลับทำให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้ เพราะพวกเขารู้จักตัวเอง และไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น พลังของเสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่ความรู้สึกที่คนอื่นสัมผัสได้ เมื่ออยู่ใกล้คุณ บางครั้งสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกประทับใจที่สุด คือความจริงใจที่แสดงออกมาในทุกการกระทำ การที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างไม่ต้องปรุงแต่ง มันทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ และไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน เมื่อเราไม่กังวลว่าจะต้องทำอะไรให้ถูกต้องตามมาตรฐานของคนอื่น สิ่งที่ตามมาคือการสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร ที่คนสามารถผ่อนคลายได้ คุณอาจจะเคยสังเกตว่าบางคนมีความสามารถในการทำให้บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยพลังบวก แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พูดอะไรมากมาย แต่แค่การอยู่ใกล้พวกเขาก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น นั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริง มันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ซับซ้อน แค่คุณเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกยินดีที่ได้อยู่ใกล้ มันก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้ การทำให้คนรู้สึกว่าเขาสำคัญ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ใช่แค่คนที่มองข้าม แต่ทำให้คุณรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขากำลังทำ จะทำให้คนอยากร่วมงานกับคุณหรือใช้เวลาอยู่กับคุณมากขึ้น มันเกิดจากการที่คุณให้คุณค่าแก่คนอื่น และแสดงออกถึงการรับฟังและการสนใจอย่างแท้จริง อีกจุดหนึ่งที่มักจะเป็นจุดอ่อนของหลายคน คือการไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง การที่เราไม่พยายามเป็นใคร แค่เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มันทำให้เราเป็นคนที่ดึงดูดใจได้อย่างเป็นธรรมชาติ คุณจะไม่ต้องกังวลว่าจะต้องทำตัวให้ดีขึ้นหรือเปล่า เพราะความจริงใจและการรับรู้คุณค่าของตัวเอง เป็นสิ่งที่ดึงดูดคนอย่างมีเสน่ห์ จำไว้ว่าความจริงใจไม่ต้องพยายาม มันเกิดขึ้นจากภายในตัวเรา และเมื่อเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการทำตัวให้คนอื่นชอบ เราก็สามารถสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนรอบข้างอยากอยู่ใกล้ เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าเราทำให้พวกเขามีค่า และเราก็มีค่าในตัวเองเช่นเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดในทุกเทคนิคที่กล่าวมาคือการมีความมั่นใจในตัวเอง มันไม่ใช่การแสดงออกที่ยิ่งใหญ่หรือการกระทำที่หวือหวา แต่เป็นการมีความรู้สึกภายในว่าเราคือใคร และเรากำลังทำอะไร คนที่มั่นใจในตัวเองมักจะมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่ต้องพยายามให้ใครเห็น พวกเขารู้ว่าตัวเองมีคุณค่า และไม่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นเพื่อยืนยันความสำคัญของตัวเอง ความมั่นใจนี้สะท้อนออกมาในท่าทางการพูดจา และการแสดงออกในทุกสถานการณ์ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ท้าทายหรือไม่มั่นใจในบางเรื่อง แต่คนที่มั่นใจจริงๆ ก็ยังสามารถรักษาความสงบและมั่นคงไว้ได้ บางครั้งความมั่นใจไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก่งที่สุดหรือสมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันคือการยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง เมื่อเรามั่นใจในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็น คนอื่นก็จะรับรู้ถึงความเป็นธรรมชาติและความจริงใจนั้นได้ทันที ที่สำคัญคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องพยายาม มันไม่ใช่การสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดี แต่เป็นการเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ที่แท้จริง เมื่อคุณไม่พยายามจะเอาชนะใคร แต่แค่ต้องการให้คนรอบข้างรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ พวกเขาก็จะรู้สึกถึงพลังบวกที่ออกมาจากตัวคุณ สุดท้ายแล้ว การที่เราสามารถทำให้คนอื่นชอบเราโดยไม่ต้องพยายามมากมาย มันอยู่ที่การเข้าใจและเคารพความเป็นตัวตนของคนอื่น และเข้าใจความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องแข่งขันกัน เมื่อเราสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจรู้สึกยอมรับตัวเองได้อย่างแท้จริง มันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในสายตาคนรอบข้าง ไม่เพียงแค่การเป็นตัวของตัวเองที่มีเสน่ห์ แต่การเข้าใจคนอื่นและการมีความเห็นอกเห็นใจ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราเป็นคนที่น่าชื่นชม ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การแสดงออกถึงความใส่ใจและเข้าใจคนรอบข้างทำให้เราโดดเด่นและเป็นที่ชื่นชอบ การมีความเห็นอกเห็นใจหมายถึงการที่เราไม่เพียงแค่ฟังในสิ่งที่คนอื่นพูด แต่เราฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง เราเข้าใจและยอมรับความคิดเห็นหรือความรู้สึกของคนอื่น โดยไม่ตัดสินหรือวิจารณ์ แค่การทำให้คนรู้สึกว่าเขาไม่โดดเดี่ยว และเขามีความสำคัญ ก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ ในหลายครั้งการที่เราเป็นคนแรกที่ให้ความช่วยเหลือ หรือแสดงความเข้าใจในเวลาที่คนอื่นรู้สึกท้อแท้ มันทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าประทับใจ แต่การให้ความช่วยเหลือที่ดีที่สุด คือการไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขาต้องตอบแทนอะไรกลับมา เราทำมันด้วยความเต็มใจและความจริงใจ และสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาหาเราเอง การมีเสน่ห์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การกระทำ แต่ขึ้นอยู่กับการแสดงออกถึงความจริงใจที่มาจากใจ เมื่อเราสามารถเข้าใจและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างมั่นใจ คนอื่นก็จะรู้สึกถึงพลังที่เราส่งออกมา ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกเป็นพิเศษ โดยไม่ต้องทำอะไรให้มากมาย สิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่น่าคบหามากที่สุด ไม่ใช่การแสร้งทำเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายามมาก เพียงแค่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อเราสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา เสน่ห์ของเราจะสะท้อนออกมาจากภายในตัวเราเอง ไม่ต้องพยายามให้ใครเห็นว่าเราทำอะไรเพื่อให้พวกเขาชอบ แต่แค่ทำในสิ่งที่รู้สึกถูกต้อง และทำให้คนรอบข้างรู้สึกพิเศษ นี่แหละคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนและไม่ต้องพยายามมาก การสร้างเสน่ห์จากภายในไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูดหรือการกระทำ มันคือการทำให้คนอื่นรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณอาจไม่ต้องทำอะไรให้ใหญ่โต แค่การแสดงออกถึงการยอมรับและเข้าใจ มันทำให้คนรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนที่พวกเขาสามารถไว้ใจได้ เสน่ห์แบบนี้ไม่ได้มาจากการทำตัวเด่น แต่จากการทำให้คนอื่นรู้สึกมีค่า การให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆรอบตัว แค่การจำชื่อคนที่พบเจอครั้งแรก หรือการทักทายอย่างจริงใจ จะทำให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ และทำให้คุณเป็นคนที่น่าจดจำ บางครั้งการทำให้คนชอบเราไม่ต้องมีวิธีที่ซับซ้อน มันเป็นแค่การทำให้คนรู้สึกว่าเราเห็นเขา รู้ว่าเขามีความสำคัญในที่ที่เขายืนอยู่ การทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีค่า จะทำให้คนชื่นชมเราโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะสิ่งที่เราให้ไปคือสิ่งที่คนอื่นรู้สึกถึงได้ในทันที ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มให้คนในทางเดิน หรือการแสดงออกถึงความสนใจในสิ่งที่คนอื่นพูด ทุกการกระทำเล็กๆเหล่านี้ จะสะท้อนความเป็นตัวคุณ และทำให้คนอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้น เสน่ห์ไม่ได้มาจากการพยายามเป็นใคร แต่จากการที่เรายอมรับตัวเองอย่างแท้จริง และในที่สุดสิ่งที่ทำให้คนชอบเรา ไม่ได้มาจากวิธีที่เราทำให้พวกเขาประทับใจ แต่จากวิธีที่เราทำให้พวกเขารู้สึกว่า พวกเขามีค่าและสำคัญในโลกนี้ เมื่อคุณสามารถให้ความรู้สึกนี้แก่คนอื่น คุณก็จะพบว่าเสน่ห์ของคุณจะเพิ่มขึ้นเอง อย่างธรรมชาติ แม้ว่าเสน่ห์จากภายในจะเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ยาก แต่สิ่งที่เราทำได้คือการฝึกฝนให้มันเป็นส่วนหนึ่งของเรา การยอมรับตัวเองและให้ความสำคัญกับคนอื่น มันอาจจะไม่เกิดขึ้นในทันที แต่มันจะค่อยๆสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ตามมา เราจะพบว่าการมีเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ แต่คือการที่เราทำให้คนรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา บางครั้งเราอาจจะไม่ได้พูดอะไรที่ซับซ้อน แค่การแสดงออกถึงการสนใจเล็กๆน้อย ฮ่าฮ่า การทักทายที่จริงใจ หรือการใส่ใจในรายละเอียดที่คนอื่นอาจจะมองข้าม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณที่แสดงออกถึงความจริงใจ และมันทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราคือคนที่น่าอยู่ใกล้ การใช้เวลาอยู่กับคนที่ทำให้เราเติบโตและรู้สึกดี เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราเสริมสร้างเสน่ห์ของตัวเอง เมื่อเราอยู่ในบรรยากาศที่ดีและมีความคิดบวก มันจะส่งผลให้เรามีพลังที่ดีในการทำให้คนอื่นรู้สึกดีไปด้วย เสน่ห์ที่เกิดจากความคิดบวกและการเป็นตัวของตัวเอง จะทำให้คุณดึงดูดคนที่เหมาะสมและมีคุณค่ากับชีวิตของคุณ อีกสิ่งที่คนที่มีเสน่ห์มักทำคือการไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ พวกเขาไม่คาดหวังว่าคนอื่นจะตอบสนองต่อการกระทำของพวกเขา แต่มุ่งเน้นที่การแสดงออกอย่างแท้จริง บางครั้งการให้สิ่งที่ดีแก่คนอื่น โดยที่ไม่คาดหวังการตอบแทน มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เสน่ห์จากภายในเกิดจากการที่เราสามารถแสดงออกถึงความจริงใจ และไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย มันคือการทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นคนที่น่าไว้ใจ และจะเป็นแหล่งพลังบวกให้กับพวกเขา เพราะเมื่อเราสามารถให้ความรู้สึกดีๆแก่คนอื่น เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีเหล่านั้นกลับมาในที่สุด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่การกระทำหรือคำพูด แต่เป็นวิธีที่เราสามารถสร้างพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ทำให้เราเป็นคนที่น่าชื่นชมในทุกสถานการณ์ ไม่ต้องพยายามมากมาย แค่เป็นตัวของตัวเองและให้ความจริงใจกับคนอื่น นั่นคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุด การที่เราสามารถสร้างเสน่ห์จากภายในนั้นไม่เพียงแค่ทำให้คนอื่นชอบเรา แต่ยังทำให้เรามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นด้วย เมื่อเรายอมรับตัวเองอย่างแท้จริง และเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นใจ มันทำให้เราไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดยังไง เพราะความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นจากการเป็นตัวของตัวเองนั้น จะสะท้อนออกมาในทุกการกระทำ บางครั้งสิ่งที่คนอื่นเห็นในตัวเรา คือสิ่งที่เรากำลังรู้สึกภายในตัวเอง ถ้าเรารู้สึกมั่นใจในตัวเองเราจะส่งพลังที่ดีออกไป และมันทำให้คนอื่นรู้สึกเชื่อมโยงกับเราอย่างธรรมชาติ เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้คนอื่นประทับใจ แต่มันคือการทำให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา เราไม่จำเป็นต้องพยายามสร้างความประทับใจ แต่เราต้องพยายามเป็นคนที่มีความจริงใจ แค่เรารู้จักเข้าใจและให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง มันก็ทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีค่าและสำคัญ เมื่อพวกเขารู้สึกดี พวกเขาก็จะอยากอยู่ใกล้เราและเปิดใจให้เรา เสน่ห์จากภายในจึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องพยายามมากมาย มันคือการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราคือคนที่น่าคบหา และไม่ต้องเสแสร้ง มันคือการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญในโลกนี้ คุณอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยว่าแค่การแสดงออกเล็กน้อย หรือการให้เวลาเพียงไม่กี่นาทีกับคนอื่น สามารถทำให้พวกเขารู้สึกถึงเสน่ห์ที่คุณมีได้ การทำให้คนรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา มันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นที่น่าจดจำและมีเสน่ห์ตลอดเวลา สิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยากหรือลึกลับ แค่คุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญในทุกการกระทำ คุณก็จะพบว่าเสน่ห์ของคุณจะเติบโตขึ้นอย่างไม่รู้ตัว สุดท้ายแล้วเสน่ห์ที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก มันอยู่ที่วิธีที่เราทำให้คนอื่นรู้สึก การที่เราไม่พยายามให้ใครเห็นว่าเราเก่งแค่ไหน แต่ทำให้พวกเขารู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ มันคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนและไม่ต้องพยายามมาก ถ้าคุณสามารถทำให้คนรู้สึกพิเศษ รู้สึกสำคัญและเป็นตัวของตัวเองได้เมื่ออยู่ใกล้คุณ มันคือเสน่ห์ที่ไม่มีวันหมดอายุ และคนรอบข้างก็จะยินดีที่ได้อยู่ใกล้คุณเสมอ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีภายนอก แต่เป็นสิ่งที่เรามีภายในตัวเอง เมื่อเราเข้าใจถึงคุณค่าของตัวเอง และไม่ต้องพยายามให้ใครยอมรับ มันทำให้เราเป็นคนที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ เพราะเราสามารถทำให้คนอื่นรู้สึกดี โดยไม่ต้องพยายามมาก การที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ ทำให้เราเป็นคนที่สบายใจในตัวเอง และเมื่อเราสบายใจคนอื่นก็รู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เรา มันเหมือนกับการสะท้อนพลังบวกออกมา ซึ่งทำให้คนรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเชื่อมโยง การทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญ ทำให้เราเป็นคนที่คนอื่นอยากเปิดใจให้ ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่แสดงออกถึงความใส่ใจ และให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขากำลังทำหรือรู้สึก ทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าคบหาโดยธรรมชาติ ในทางกลับกัน เมื่อเราทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราคือคนที่ใส่ใจพวกเขาอย่างแท้จริง พวกเขาจะรู้สึกถึงความพิเศษในตัวเอง และสิ่งนี้จะทำให้เสน่ห์ของเราเติบโตขึ้น โดยไม่ต้องพยายามทำให้ใครประทับใจ แต่เป็นการทำให้คนอื่นเห็นความสำคัญในตัวพวกเขาเอง ในที่สุดเสน่ห์ที่แท้จริงคือการที่เราสามารถให้คุณค่ากับคนอื่น ทำให้พวกเขารู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา เสน่ห์นั้นจะไม่ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวหรือสิ่งที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราทำให้คนรู้สึกเกี่ยวกับตัวเรา เมื่อเราทำให้คนอื่นรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง เสน่ห์นั้นจะยั่งยืนและอยู่กับเราไปตลอด หากเราสามารถสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนรู้สึกผ่อนคลาย และเป็นตัวของตัวเองได้ เสน่ห์ของเราจะไม่เพียงแค่ทำให้คนชอบเรา แต่ยังทำให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงและยั่งยืนได้ และนี่คือเสน่ห์ที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นได้ โดยไม่ต้องพยายามมากแต่เพียงแค่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจว่าการมีเสน่ห์ที่แท้จริงมาจากภายในตัวเราเอง มันจะช่วยให้เราฝึกฝนและพัฒนาตัวเองในทุกๆ วัน การฝึกฝนตัวเองให้มีความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรามีเสน่ห์ในสายตาคนอื่น แต่ยังช่วยให้เรามีความสุขกับตัวเองมากขึ้น บางครั้งเรามักจะเห็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่น แต่กลับไม่ได้เป็นคนที่มีอะไรที่พิเศษมากมายภายนอก สิ่งที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ คือความมั่นใจที่ไม่ได้พยายามสร้างภาพลวงตา แต่คือการยอมรับตัวเองและเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเป็น เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเอง เราจะสามารถสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ และเมื่อคนอื่นรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้เรา มันคือเสน่ห์ที่แท้จริงที่ทำให้คนอื่นอยากอยู่ใกล้ ในทางกลับกันการที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกดี โดยไม่หวังผลตอบแทน มันจะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและมีคุณค่ามากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องพยายามให้ทุกคนชอบเรา แต่เราทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่าและสำคัญ การเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ฮ่าฮ่า เช่นการจำชื่อการทักทายอย่างจริงใจ หรือการให้คำชมที่ไม่เวอร์ สามารถทำให้เราดูมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่นได้มากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้พลังมากมายแต่กลับสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง เสน่ห์จากภายในจะทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ต้องหาความยอมรับจากภายนอก มันทำให้เราเป็นคนที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ และเราเองก็จะรู้สึกดีในทุกสถานการณ์ เสน่ห์ที่แท้จริงคือการให้คุณค่ากับคนอื่น ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่าและสำคัญเมื่ออยู่ใกล้เรา เมื่อเราสามารถทำให้คนรู้สึกดีแบบนี้ เสน่ห์ของเราจะเติบโตและเป็นที่ชื่นชมในทุกที่ที่เราไป ไม่ต้องพยายามมากมาย เพียงแค่เป็นตัวของตัวเองและทำให้คนอื่นรู้สึกพิเศษ เพราะเมื่อเราเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเราพูดถึงเสน่ห์จากภายใน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปรากฏตัวหรือการกระทำที่ชัดเจน แต่คือการที่เราเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราต้องการในชีวิต การมีเสน่ห์ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือการที่เรายอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง และใช้สิ่งเหล่านั้นให้เป็นจุดแข็งที่ทำให้เราโดดเด่นในแบบของตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบและการตามหาความสมบูรณ์แบบ การยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงคือการสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุด เมื่อเราไม่ต้องพยายามทำให้ใครเห็นว่าเราเก่งแค่ไหน แต่กลับเน้นที่การให้ความสำคัญกับคนอื่น และทำให้พวกเขารู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา เสน่ห์นั้นจะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนมีเสน่ห์คือการเปิดใจ คนที่สามารถเปิดใจให้กับผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราคือคนที่เข้าใจและพร้อมที่จะรับฟัง เมื่อเราไม่รีบตัดสินคนอื่น และให้พื้นที่แก่พวกเขาในการแสดงออก มันทำให้เราดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน การเปิดใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไข แต่คือการทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราพร้อมรับฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของพวกเขา เมื่อเราสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ เราจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่พวกเขาสามารถพึ่งพาได้ และสิ่งนี้เองที่สร้างเสน่ห์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพยายามบังคับ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตรงกับความคาดหวังของคนอื่น มันมาจากการที่เรายอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น และเมื่อเราสามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ สิ่งนี้จะสะท้อนออกมาผ่านทุกการกระทำและการแสดงออกของเรา สิ่งที่ทำให้เสน่ห์ของเราเติบโตขึ้นคือความมั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่แค่การอวดดีหรือการทำตัวเด่น แต่เป็นการรู้ว่าเราคือใครและเรามีคุณค่าในตัวเอง เมื่อเรารู้สึกดีในสิ่งที่เราเป็นคนอื่นก็จะเห็นและรับรู้ถึงความมั่นใจนั้น และมันทำให้เราดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตอย่างธรรมชาติ สุดท้ายแล้วเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุดไม่ใช่การพยายามทำให้คนอื่นประทับใจ แต่มาจากการที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราเข้าใจและเห็นคุณค่าของพวกเขา การทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญ และสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เมื่ออยู่ใกล้เรา จะทำให้เราเป็นคนที่น่าจดจำและมีเสน่ห์ในสายตาของพวกเขา สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือการมีเสน่ห์จากภายในสามารถพัฒนาได้ มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงแค่ภายในวันเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากการฝึกฝน การฝึกฝนการเป็นตัวเองและยอมรับตัวเองในทุกแง่มุม เมื่อเราสามารถรักตัวเองและรู้จักคุณค่าของตัวเอง มันจะทำให้เราเปล่งประกายความมั่นใจออกมาผ่านการกระทำและคำพูด การสร้างเสน่ห์จากภายในเริ่มจากการที่เรามีความเข้าใจ การเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เมื่อเรายอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราก็ยังมีคุณค่าที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ การยอมรับตัวเองในทุกๆ ด้านช่วยให้เราอยู่ในสภาวะที่ดีทั้งกับตัวเองและกับคนอื่น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้เรา เมื่อเราสามารถเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของคนอื่นได้ มันจะทำให้เราเป็นคนที่เปิดกว้าง และเป็นที่เชื่อใจของคนรอบข้าง การที่เราไม่ตัดสินหรือบังคับให้ใครต้องเป็นแบบที่เราอยากให้เขาเป็น มันทำให้คนรู้สึกสบายใจในการอยู่ใกล้เรา พวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาสามารถเป็นตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวการตัดสินจากเรา อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรามีเสน่ห์คือการไม่พยายามแสร้งทำเป็นคนที่ไม่ใช่เรา คนที่มีเสน่ห์จะไม่แสดงออกในแบบที่ไม่สอดคล้องกับตัวเอง พวกเขาจะไม่ต้องพยายามทำให้ตัวเองดูดีเกินจริง หรือให้คนอื่นชื่นชม แต่พวกเขาจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราสามารถรักษาความเป็นตัวของตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ เราไม่เพียงแต่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจ และได้รับความเคารพ แต่ยังทำให้เรามีความสุขกับการเป็นตัวเองในทุกๆ วัน และมันคือการสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง การทำให้คนอื่นรู้สึกดีเป็นสิ่งที่มีค่าในตัวเอง มันไม่ใช่แค่การทำเพื่อให้คนอื่นประทับใจ แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงที่เกิดจากการเข้าใจและให้ความสำคัญ เมื่อเราสามารถสร้างบรรยากาศที่คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้เรา เสน่ห์จากภายในจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตเรา จึงไม่แปลกที่เราจะพบว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่มันอยู่ที่การกระทำและการแสดงออกที่ทำให้คนอื่นรู้สึกถึงความจริงใจ เมื่อเราทำให้คนอื่นรู้สึกดี พวกเขาก็จะอยากอยู่ใกล้เราเสมอ และเมื่อเรามีเสน่ห์จากภายในมันจะคงอยู่ไปตลอดเวลา เสน่ห์ที่แท้จริงจะไม่มีวันหมดอายุ และมันจะทำให้คุณเป็นที่ชื่นชอบในทุกสถานการณ์ เพราะมันมาจากความจริงใจและความมั่นใจในตัวเองที่ไม่ต้องพยายามมากมาย มันคืองานที่เราทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเรามีค่าพร้อมกับให้คุณค่ากับพวกเขา เมื่อเราเข้าใจเสน่ห์จากภายในแล้ว สิ่งที่สำคัญคือการทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา เสน่ห์ไม่ได้เกิดจากการแสดงออกแค่ครั้งเดียว แต่คือการแสดงออกอย่างต่อเนื่อง การที่เราแสดงความจริงใจและใส่ใจในคนรอบข้างทุกวัน มันจะทำให้เสน่ห์ของเราเติบโตและยั่งยืนไปตลอดเวลา การสร้างเสน่ห์จากภายในต้องการความสม่ำเสมอ มันไม่ใช่การกระทำที่เราทำในบางช่วงเวลา แต่คือการที่เราทำให้มันเป็นวิถีคิดและวิถีชีวิต เมื่อเรามีความจริงใจและยอมรับตัวเองในทุกๆ วัน มันจะทำให้เราเป็นคนที่คนอื่นอยากอยู่ใกล้ เพราะเราสามารถทำให้คนรู้สึกดี และเป็นตัวของตัวเองได้เสมอ การสร้างเสน่ห์จากภายในไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนอื่น แต่เกี่ยวกับการทำให้ตัวเองดียิ่งขึ้นในแบบที่เราเป็นอยู่แล้ว เมื่อเรามีความมั่นใจในตัวเอง และไม่กลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และเสน่ห์ของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ การให้ความสำคัญกับคนอื่น และแสดงความใส่ใจในสิ่งเล็ก ฮ่าฮ่า เช่นการถามว่าเขาทำอะไรมาหรือการสนใจในสิ่งที่เขารัก จะทำให้เราเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ในสายตาคนอื่น ความสำคัญของการให้ความใส่ใจนี้ ไม่ใช่แค่ในคำพูด แต่เป็นการแสดงออกในทุกการกระทำของเรา และที่สำคัญที่สุด คือการไม่พยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ หรือทำให้ทุกคนชอบเรา เพราะคนที่มีเสน่ห์ที่แท้จริงมักจะเป็นคนที่เข้าใจและยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง พวกเขารู้ดีว่าไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ใครเห็นว่าเราดีแค่ไหน แค่เป็นตัวเองอย่างแท้จริง และให้ความสำคัญกับผู้อื่นเพียงพอ มันจะทำให้เราเป็นที่น่าชื่นชมในสายตาคนอื่น เสน่ห์ที่แท้จริงมาจากการที่เราทำให้คนรู้สึกพิเศษเมื่ออยู่ใกล้เรา ไม่ใช่การพยายามทำให้ตัวเองดูดี หรือดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น แต่คือการแสดงออกถึงการเคารพและใส่ใจคนอื่นอย่างแท้จริง เมื่อเราทำให้คนรู้สึกดีพวกเขาก็จะอยากอยู่ใกล้เรา และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่เคยหมดอายุ เสน่ห์จากภายในนี้จะเป็นสิ่งที่เรามีตลอดชีวิต และไม่ต้องพยายามมากมายแต่เกิดจากการที่เราเข้าใจและยอมรับตัวเอง การทำให้คนอื่นรู้สึกดี และเป็นตัวของตัวเองได้เมื่ออยู่ใกล้เรา คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ยั่งยืน และไม่ต้องพยายาม